สวัสดีค่ะ เห็นหน้าหล่อๆแบบสีนะคะ โอมากับ หน้าหล่อๆมาเจตี้แบบนี้นะคะ แปลงมาจาก Hiace นะคะกะคือว่าประหยัดงบไปถึงเกือบแสนเลยนะคะ เพราะว่าราคาของ Hiace เนี่ยก็อยู่ที่ล้านสองสี่พันบาทนะคะ ส่วนราคาของมาเจตี้นะคะ ของเขาก็สิอยู่ที่อ่าสองล้านนิดๆนะคะกับประหยัดเงินหลายๆนะคะ มาพร้อมกับนี่อยากสิพามาเบิ่งนะคะ ว่าแปลงอีหยังแน่นะคะเลยกระจังหน้านะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนยกเซตเลยนะคะ เป็นมาเจตีแบบนี้นะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้ากับเป็นมาเจตีนะคะ เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะคะ เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แบบนี้เลี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะ หล่อจากเดิมมากนะคะ พร้อมจะและพร้อมประหยัดงบให้กับลูกค้านะคะเดี๋ยวโอสิพามาเพิงหล่อนะคะหล่อนี่นะคะเป็นหล่อของโยโกฮาม่านะคะ ที่มีขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เป็นล้อแบบ ลายแฟชั่นนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ หรือว่าอยากได้ลายแบบไหนนะคะ สอบถามโอมาได้เลยนะคะเขามีหลายลายให้เลือกค่ะ ทุกคนค่ะนะคะ เปิดประตูแบบไฟฟ้านะคะ นี่มาเจติเขามาเจติของแท้เขาจะมีอยู่สองข้างนะคะ แต่ของเฮาสิแต่งให้เป็นมีอยู่ข้างหนึ่งรอๆแบบนี้นะคะ ไม่น้อยหน้าพร้อมประหยัดงบเป็นแสนเลยค่ะ ทุกคนภายในนะคะยังเป็นแบบเดิมๆนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวโอซีอ่าพามาเบิ้งด้านหลังข้างหลังนะคะ นี่ในสัญลักษณ์โตโยต้ามาเจตีเรียบร้อยแล้วนะคะรอๆแบบนี้นะคะ แนมกันแนมบออทุกคนมาเป็นแปลงมาจาก Hiace นะคะ มาพร้อมเนี่ยคันนี้นะคะ กล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ปึ๊บเดี๋ยวเรามาเบิ้งข้างหน้ากันเลยนะคะ ว่าข้างหน้าเขาได้เปลี่ยนอีหยังจากเดิมนะคะ ที่ประหยัดงบนะคะ ทุกคน ที่ สำหรับไผนะคะที่สนใจรถตู้นะคะรอๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับประหยัดประหยัดงบเป็นแสนนะคะในนาให้เอสแบบนี้นะคะ แล้วก็ของของแถมอีกมากมายนะคะ ฟังก์ชันครบเซตนะคะ สามารถติดต่อโอได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ห้า สาม สี่ เก้า สวัสดีสวัสดีค่ะ โอเค ขอแนะ